สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แฟนคลับ FC น้องต้นข้าวนะครับ วันนี้ บรรยากาศที่ ลานอบจ.กาญจนบุรีเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอ้โหวันนี้ผมก็ ดูไลฟ์สดนะฮะที่ช่องของ น้องต้นข้าวเนาะโอ้โหวันนี้คนดู เยอะมากนะครับคนดูหมื่นกว่าคนเลย 14,000 กว่าคนนะครับโอ้โหคนดูแบบเยอะมากนะฮะแล้วก็ ลุ้นอยู่นะ ลุ้นอยู่เพราะว่า น้องเพิ่ง ไม่สบายเพิ่งหายเนาะ หายเพราะว่ามีอาการเจ็บคอและมีไข้นะครับแล้วก็ ระหว่างที่ แสดงคอนเสิร์ตนะฮะ ที่ ลานอบจ.กาญจนบุรีวันนี้ก็มี ช่วงที่ขอน้ำดื่มจากป้าแจงนะฮะโอ้โหแบบเราก็ลุ้นน้องไหวไหมหรือเปล่า น้องไหวไหมนะเสียงจะมาไหมนะแต่วันนี้โอ้โหฟังเสียงน้อง นะฮะหลังจากดื่มน้ำจากป้าแจงแล้วนะครับโอ้โหเสียงชัดแล้วก็ วันนี้ นะน้องร้องเพลงดีมากเลยนะครับดีมากเลย นะเลยวันนี้ต้อง ทำคลิปนะฮะแล้วก็ บอกกล่าว FC นะฮะว่าโอ้โหนะวันนี้เพลงแต่ละเพลงที่น้องร้องนี่ จัดเต็มมากนะครับแล้วก็เสียงเพราะมากๆเลยนะครับเอ้านี่แหละฮะ หลังจากที่ น้อง ไม่สบายเนาะไม่สบายตั้งแต่วันที่8นะหรือวันที่7ที่ผ่านมาแล้วเริ่มมีอาการ ไปแสดงคอนเสิร์ตที่ โรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วก็โรตัสสุขาภิบาล3แล้วมีอาการเจ็บคอแล้วก็ หลังจากนั้นวันต่อมาได้มีอาการพักผ่อน นะได้มีอาการเจ็บคอแล้วก็พักผ่อนขออภัย <laughs> แล้วก็ทำให้น้องดีขึ้นนะฮะแล้วก็ วันนี้ ทุกคนผมเชื่อว่ามีความสุขมากนะฮะได้ฟังเสียงใสๆของน้องต้นข้าวนะครับ เป็นยังไงบ้างนะฮะโอ้โหไม่ว่าจะเป็น เพลงที่ส่งกำลังใจทหารเนี่ยชอบมากเลย นะฮะ เพลงที่ส่งกำลังใจทหารนะฮะแล้วก็อีกหลายเพลงนะฮะ วันนี้ชมผ่านไลฟ์สดโอ้โหนะเสียง ใสแจ๋วเลยนะฮะ ก็เลยวันนี้รีบ ทำคลิปนะฮะบอก FC เลยว่า น้องดีขึ้นแล้วนะครับอาการเจ็บคอ เสียงมาแล้ว <laughs> นะฮะเสียงมาแล้วนะ ประมาณนั้นก็ เชื่อว่าหลายคนมีความสุขเมื่อได้ฟังเสียงน้องนะครับเมื่อได้ฟังเพลงเพราะๆจากน้องต้นข้าวที่ร้องให้พวกเราฟัง นะครับแล้วก็เชื่อว่า หลายคน ก็ นะฮะเอาใจช่วยเนาะ ลุ้นกันเต็มที่เลยนะฮะ เฮ้ยไหวไหมอะไรยังไงนะ ได้ไหมนะเสียงมาไหมนะฮะ แต่วันนี้ ตบมือให้เลย <laughs> ตบมือให้เลยนะเพราะว่า น้องก็ สุดยอดเลยวันนี้นะฮะอาการเจ็บคอนะครับ ต่างๆนะครับดีขึ้นนะฮะ ระหว่างที่ผมอัดคลิปเนาะเมื่อกี้คอนเสิร์ตก็เพิ่งจบลง เท่าที่เห็นบรรยากาศโอ้โหนะคนมาเยอะมากนะ เมืองกาญจนบุรี เท่าที่ดูผ่านไลฟ์สดนะฮะในห้องประชุมเนี่ยนะครับงานที่ลานอบจเนี่ยนะ คนเนี่ย เต็มพื้นที่เลยนะครับ เต็มพื้นที่เลยนะฮะ แต่ วันนี้นะถามว่าการจัดการ ดีมากนะดีมาก หน้าเวทีไม่มีใคร เข้าไป จออยู่นะครับแต่ว่าถามว่า เพราะว่ามีเหล็กกั้นเนาะมีเหล็กกั้นแต่ว่า บรรยากาศก็จะไม่ค่อยเป็นกันเองเท่าไหร่แต่ว่า เห็นน้องบอกว่างานหน้าเนี่ย ยังไงอย่าให้มีเหล็กกั้นนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใกล้ๆนะครับเข้ามาใกล้ๆเข้ามาพูดคุย เข้ามาฟังใกล้ๆนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าก็ดีฮะ <laughs> ก็ดีครับบรรยากาศก็ ถือว่า ดีมากนะครับดีมากเพราะว่า หลายคนเนี่ยเอาใจช่วยนะฮะใจช่วยน้องเป็นยังไงแล้วก็ห่วงใยเนาะ เสียงนี่หายนะครับเสียงหายตั้งแต่วันที่8นะ แล้วก็ ไปหาหมอมาเมื่อวานนะครับแล้วก็วันนี้อาการดีขึ้นแล้วก็ มาร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราฟังนะครับโอ้ผมฟังผ่านไลฟ์สดเนี่ยชอบมากเลยนะครับ ยิ่ง ช่องอะไรนะช่องใหม่ของน้องต้นข้าวสุดปรีดา Official เนี่ยนะ คนดูหมื่นกว่าคนนะวันนี้คนดูเยอะมากนะ14,000 กว่าคนนะวันนี้ คนดูแบบนี่ไงนะ14,000 กว่าคน เห็นแล้วโอ้โหคน มาจากไหนเนี่ย แต่ <laughs> ก็ดีครับเพราะว่าหลายคนก็รักน้องต้นข้าวนะแล้วก็ หลายคนก็ห่วงนะห่วงใยเนาะ แล้วก็ สอบถามนะครับ นะ อาการนะครับเป็นอย่างไรแต่ว่าวันนี้เชื่อว่าหลายคนก็คง สบายใจ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเสียงน้องมาแล้ว นะฮะเสียงน้องมาแล้วแล้วก็ นะ อาการ ไข้ต่างๆน่าจะดีขึ้นนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็วันนี้ก็ไม่ดึกมาก เพราะว่าน้องร้องที่แรกกำหนดการประมาณทุ่มครึ่งเนาะเท่าที่เห็นในเพจ ของน้องนะฮะประมาณทุ่มครึ่ง แต่ว่าวันนี้น้องขึ้นโชว์ประมาณ 2 ทุ่มนะครับแล้วก็ ใช้เวลาในการโชว์ประมาณ1 ชั่วโมง นะครับแต่1 ชั่วโมงผมเชื่อว่าทุกคนมีความสุขเมื่อได้ฟังเพลง ของน้องต้นข้าวนะครับ เอาวันนี้ก็มาบอกกล่าว FC นะครับมา บอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้น้องต้นข้าวนะฮะเสียงมาแล้วแล้วก็วันนี้แอดก็ ไม่ได้เดินทางไปนะฮะเพราะว่า นะตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็เลยไม่ได้ไปไลฟ์สดที่กาญจนบุรีเนาะแต่ว่า พรุ่งนี้นะครับรอ ติดตามนะครับผ่านช่อง YouTube มานาสตอรี่อีกหนึ่งช่องนะครับเพราะว่า น้องจะไปโชว์ที่ วัดไผ่ลงวัวนะครับ งาน ทิ้งทานนะครับ เทกระจาดนะ ก็นะครับมีมาตั้งแต่วันที่2แล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันที่11เนาะก็จะมี คอนเสิร์ตของต้นข้าวไปโชว์ไปแสดงให้ แฟนคลับ FC ได้ชมกันนะครับ ก็ใครที่อยู่ นะฮะ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณนะไม่ไกลกันเป็นแฟนคลับ FC ของน้องข้าวก็มาชมกันนะครับที่หน้างานแล้วก็ถ้าเจอแอดก็ อย่าลืมทักทายนะครับแต่วันนี้นะครับโอ้ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขนะฮะ เพราะว่าโอ้หลายเพลงนะที่น้องร้องนะครับเสียงใช้เจ้าในวันนี้นะ เน็ตไม่หลุด <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าชมผ่านช่องของน้องรู้สึกว่าเสียงชัดมากนะเสียงชัดมากแล้วก็ อาการต่างๆนะครับอาการไข้หรือว่าอาการเจ็บคอไม่มีแล้ววันนี้นะฮะ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่มีแล้วนะฮะหายแล้วนะฮะแล้วก็เชื่อว่า จะมาร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราฟังต่อไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับแอดก็ เพิ่งชมผ่านไลฟ์สดแล้วก็วันนี้หลังจากที่น้องไปถ่ายรูปกับแฟนคลับ FC ก็เลยมา ไลฟ์สดบอกกล่าวแล้วนะน้องร้องเพลงเพราะมากแล้วก็วันนี้คนเยอะมากนะที่ลานอบจ.นะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับผมวันนี้มา ร่วมแสดงความยินดีกับทุกคนทุกท่านนะครับที่เอาใจช่วยน้องต้นข้าวนะในวันนี้อาการต่างๆของน้องก็ไม่ว่าจะเป็นเสียงหายหรือว่าอาการไข้ต่างๆหายแล้วแล้วก็ร้องเพลงให้เราได้ ฟังเพราะๆกันวันนี้นะเอาพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับใครที่อยู่ใกล้เนาะวัดไผ่ลงวัว แล้วก็ ที่ เมืองสุพรรณนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับแล้วก็ แอดปนาก็จะไปไลฟ์สดที่วัดไผ่ลงวัวด้วยนะครับ เอา ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับกับผมมานาสตอรี่ครับ สวัสดีครับ